สำหรับบอลลีกครับพอมันเป็นบอลถ้วยเนี่ยทุกเกมที่เราลงเล่นอ่ะเป็นเกมยากเสมอเลย
ครับ BG ครับเอาชนะท่าเรือไป 2-1 ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศเป็นทีมแรกครับ
ในรายละเอียดทุกเกมอ่ะมันไม่ใช่เกมที่ง่ายเลยกว่าเราจะแบบชนะได้ผ่านเขามาได้อย่างเงี้ยมันก็เต็มไปด้วยความกดดัน
ทุกๆการแข่งขันอย่างเงี้ยคือ พวกเราทุกคนนะครับรวมถึงสตาฟแล้วก็แฟนบอลด้วยพวกเราเล่นเพื่อชัยชนะอยู่แล้วครับ มันเลยเหลือถ้วยเดียวซึ่งมันเป็นถ้วยสำคัญและสโมสรเราไม่เคยได้มันเป็นสิ่งสำคัญที่เราต้องทำให้ได้
เชื่อว่าทุกคนน่าจะพร้อมสำหรับเกมชิง ลีกคัพครั้งนี้ครับ หลังจากจบบอลลีกมาอะไรเงี้ยก็มีเวลาให้เราเตรียมทีมเชื่อว่าแบบทุกคนรอแบบนี้กันอย่าง ใจจดใจจ่อแล้วก็พยายาม หวังว่าจะทำแบบนี้ให้มันดีที่สุดฝากถึงแฟนบอล BGPU ทุกคนครับสโมสรยังไม่เคยได้แชมป์ถ้วยลีกคัพเลยครับพวกเราเองก็จะสร้างประวัติศาสตร์คว้าแชมป์ถ้วยลีกคัพครั้งแรกกับสโมสรให้ได้ครับก็มาให้กำลังใจเราแล้วก็ช่วยเชียร์พวกเราด้วยนะครับ
ทุกๆครั้งที่ผมเล่นฟุตบอล คือผมชอบเสมอไม่ว่าจะเป็นทีมเหย้าทีมเยือนกับการที่มีแฟนบอลมาดูเยอะ มันทำให้เรารู้สึกเขาเรียกอะไรสนุกอ่ะเพราะฟุตบอลมันคือการโชว์นะมันคือ ศิลปิน มันคือการ entertain ให้กับแฟนบอลได้สนุกไปพร้อมกับพวกเราแฟนบอลเราเชียร์ไม่แพ้ทีมอื่นเลย เราจะโชว์ในสิ่งที่พวกเราจะโชว์ให้ทุกคนได้มีความสนุกแล้วก็พวกเราต้องเป็นแชมป์เท่านั้นนั่นคือสิ่งที่พวกเราตั้งเป้าแล้วก็จะทำให้ได้ด้วย